ตังก็ยังไม่ได้
สวัสดีมิตรรักนักล่าและ เอฟ ซี เกษตรฮันเตอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมโอ้โหของสต็อกไว้หมดครับผม เห็นอย่างนี้ส่งวันสองวันวันละบอกสองบอกเนี่ยแป๊บเดียวหมดนะ นี่เลยมารับใหม่นะครับผม นี่ฮะรับใหม่ สิบสิบห้ายี่สิบ สามสิบห้าสี่สิบกระบอกนะครับผมได้แค่นี้นะฮะ ตัวนี้นะนะครับผม ก็มาดูงานกัน วันนี้มี วี สอง เอส เยอะนะครับผม อ่าเป็นลูกสิบมิลนะครับผาสิบมิลเนี่ยเยอะ เยอะอยู่นะ ถ้ามีก็สั่งมาได้นะครับผมถ้าต้องการนะครับผมไกเซฟทุกกระบอกนะครับผม ตัวนี้นะฮะมีสิบมิลแล้วก็สี่มิลนะครับผม วี สอง ธรรมดา แล้วก็ วี สอง เอส นะครับ ตัวนี้ วี สอง ธรรมดานะครับ ลูกสี่ลูกเหล็กสี่มิลเนาะ อ่ะถือไว้ ตัวนี้นะครับ เป็นงาน วี สอง ธรรมดานะครับ ลูกสี่มิล นี่ฮะ นี่สวยๆนะครับผม สวยๆนะ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็น วี สอง เอส นะครับผมลูกเหล็กสิบมิลนะครับผมมี safe ทุกตัวของเกษตรฮันเตอร์ทุกตัวนี่
ดูระบบ safe นะครับระบบ
สวยงาม
safe ระบบ safe
ระบบ safe นะ safe ขึ้นไม่ได้ ต้องใส่ลูกมันถึงจะไม่มีเสียง นะครับผมตัวนี้นะครับตัวนี้ ท่านใดสนใจก็สั่งเข้ามาได้
พี่ถอดออกมาตัวหนึ่งลูกไม้
นี่ฮะ นี่มา นี่ครับผมเป็นลูกขาเต็นท์นะครับผม เจ็ดถึงสิบมิลนะครับผมใช้ได้นะ นี่ครับยัดเข้ามือเดียวได้ครับสบายมาก ยัดเข้ามือเดียว ตัวนี้เป็น วี สอง เอส นะลูกสิบมิลนะครับ นี่ครับการขึ้น safe ลง safe เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บ ยิงมาหนูมานี่ หนูมานี่ยิงแบบ นี่ ค่อยๆลด safe นะครับ แป๊บ ล็อกล็อกนะครับผม หนูไม่ตื่นนะครับผมนี่ตัวนี้ครับ safe เงียบ safe หนืดใช่ไหม
safe ระบบหนึ่งใช่ครับ
safe ระบบหนืดเนาะ อืม
ข้อดีของ ลูกกั้นเต็นท์
อ่า
หนูกัดไม่เข้า
อ๋อใช่ใช่ใช่หนูกัดไม่เข้านะตัวนี้
ใช่ครับ
ลูกกันเต็นท์นะครับผมหนูกัดไม่เข้า อืม สั่งถ้าถ้าสั่งนี่ขายลูกกี่บาท สั่งเฉพาะลูกอ่ะ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบบาท นะฮะ
นะครับผม
ติดต่อได้นะครับผมลูกกันเต็นท์นะครับผม พร้อมจัดจำหน่ายนะครับผมร้อยยี่สิบบาทนะครับผมโอ้ได้ลูกเดียวคุ้มเลยอ่ะใช้นานทนนานเลยลูกเหล็กยังมีงอนะ อ่าลูกเหล็กยังมีงอยิงโดนนั่นนั่นนี่นะแต่ลูกกั้นเต็นท์นี่โอ้โห
ลูกกันเต็นท์ข้อดีของของลูกกันเต็นท์คือหนูพาหนีลำบาก
อ่า
มันใหญ่
ใช่
ง่ายต่อการหาเวลาเรายิงที่รกๆ
ใช่ อ่า นี่ฮะ ขึ้น safe มือเดียว
อ่าขึ้น
สิบมิลนะครับตัวนี้
ขึ้นลูกมือเดียว
นี่อ่าขึ้นลูกมือเดียว
ได้
สิบมิลนะครับผมตัวนี้นี่ ไปนะครับ จัดเข้ามาอีกนะครับผม ผาทุกกระบอกนะครับผม เหมือนกันหมด เพราะว่าทำด้วยระบบ ซี เอ็น ซี นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกลักษณะการเซาะร่องเซาะอะไรเหมือนกันหมดนะครับผม มันทำให้การใช้งานเนี่ยไม่หนีกันมากนักนะครับผม จะต่างกันก็แค่ไม้ ไม้แต่ละกระบอกก็ไม่เหมือนกันนะครับผม ก็คือเออเนื้อเนื้อไม่ว่าจะเป็นลายเป็นอะไรก็
ใช่ครับ
อ่านั่นกันแต่ว่าส่วนเรื่องอย่างอื่นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการเก็บร่องเก็บรายละเอียด การเซาะร่องเซาะอะไรเงี้ย จะเหมือนกันทุกกระบอกนะครับผม การยิงจะไม่หนีกันมากนะครับผม ถ้ากระบอกไหนแบบ เพราะว่ามันเป็นการ อ่าทำด้วยระบบ ซี เอ็น ซี นะครับ การเจาะ การเซาะรูปทรงอะไรประมาณนี้นะครับผม
ซี เอ็น ซี คืออะไรครับ ซี เอ็น ซี คือระบบตัด
อ่า
ตัดงานตัดไม้ด้วยระบบคอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์นะครับผม
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมิติแต่ละกระบอกเนี่ย มิติอะไรทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับ อ่า ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้มันเป็นงานสิบมิล
อืม
<laughs> ตัวนี้เป็นงานสิบมิลเนี่ยฮะ เหมือนกันหมดนะครับ มิติต่างๆนะครับ การแบบ อ่า มัน มัน <coughs> มันเป็นงานตัดด้วยระบบคอมพิวเตอร์แล้วแบบมิติแต่อะไรต่างๆเท่ากันหมดนะครับผม มิติมันจะเป็นจะเป็นความยาวความกว้างความอะไรอย่างเงี้ย มันจะเท่ากันหมดนะครับผม เพราะว่าแต่ละกระบอกนี้ก็จะไม่หนีกันเลย การยิงการใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นก็ไว้ใจได้นะครับ งานของเกษตรฮันเตอร์เนี่ย แก้ว
ก็เลือกชมกันครับเลือกเลือกซื้อว่าถ้าชอบลูกไม้ถนัดลูกไม้ก็เลือกเป็นร่องสิบมิล
ใช่ ซื้อเอา อ่า อ่า ใช่ครับ บางคนเขาชอบลูกไม้เนาะ
แต่ถ้า ใช่บางคนเล่นแต่ลูกไม้ก็คือเล่นลูกเด็กไม่เป็นเลย
อ่า มันไม่ทะลุไง มันยิงไม่ทะลุไง
ใช่
ยิงป่าพงหญ้า
ใช่ครับ
หญ้าสูงๆขนาดเนี้ย
เวลาหนูใช่เวลาอย่างเรานี่ก็เวลาหนูไต่ขึ้นมาระดับ
เออ อ่า
หัวเข่าก็มี
โหมันไต่ขึ้นมาอยู่นะ
ไต่ใช่ บางทีเข้าป่าอ้อยป่าอ้อยล้มมานะมันจะไต่มาระดับเอวนี่
เออ ใช่
ถ้าเป็นลูกเด็กยิงทะลุ
โอ้ทะลุเลยไปเลย
หาย
หาลูกเหล็กไม่เจอ
<laughs> หนูก็ไม่ได้
อ่า ตัวนี้มาพร้อมกับยาง สิบเอ็ด มิลใช่ไหม
ใช่ครับผมยางสิบเอ็ดยางสิบเอ็ดมิลสองชั้น
สิบเอ็ดมิลนะครับ ครับผม ก็มั่นใจได้นะครับผม การขึ้นยางขึ้นอะไรนี่ก็โอเค
แฟดไปเฉย
อ๋อ นะฮะ
เรื่องยางถ้าถ้าหนูไม่กัดนะครับผมจังหวะที่เรายิงหนูได้ถ้าถ้าหนูไม่ไม่ไปกัดใช้ทั้งฤดูได้สบาย
อืม ใช่ อันนี้พี่ก็ใช้อยู่บ้านพี่ก็ใช้มาสองฤดูแล้วเนี่ย
อืมใช่
เออ แต่แบบว่าอย่าไปวางไว้แบบ
ตากแดดตากฝนใช่ครับผม
ตากแดดตากฝนอะไรยางมันเสื่อมสภาพเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
พยายามใช้งานเสร็จก็
วันนี้งานก็เข้าประมาณสี่สิบตัว
เอาผ้าเช็ดๆหรือไม่งั้นก็ผึ่งให้แห้งแล้วก็เก็บ
เดี๋ยวราคาก่อนดิ
เข้าร่ม
เอ้ยนี่ หนึ่งพันเก้าร้อยบาทนะครับ รวมส่งเก็บปลายทางบวกอีกเก้าสิบบาท หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ รับประกันทุกกรณี เคลมทุกกรณีนะ ในกรณีที่ซื้อไป โอ้โห ยิง ยิงไม่เข้าเอามาคืน <laughs> ยิงไม่แม่นเอาไปเผา
ยิงไม่เข้า
ยิงไม่เข้าเอามาคืน
<laughs>
หยอกหยอกครับหยอกหยอกอ่ะประมาณนี้นะครับรูปทรงประมาณนี้นะครับ บี สอง เอส นะครับผม
อ่าเนื้อไม้อ่าอันนี้เป็นไม้เลย
เป็นไม้ประดู่
ไม้ประดู่เนาะ
ใช่ไม้ประดู่ไม้ประดู่อย่างดีเลยแหละอ่าไม้ประดู่นี่ลายลายแต่ละกระบอกก็จะไม่เหมือนกันลายนี้สุ่มครับสุ่มช่วงนี้อ่าสุ่มครับสุ่มแต่ถ้าตรงไหนมีของนี่ก็เดี๋ยวจะเปิดกล้องให้ชูดูว่าอยากจะเอากระบอกไหนแต่ถ้าช่วงหน้าของมันนั่นก็คือว่าเลือกไม่ได้ละ
ใช่ครับผม <laughs> เลือกไม่ได้แล้ว
เลือกไม่ได้ละ
ออเดอร์คือถล่มทลายมากครับผม
อ่าออเดอร์ถล่มทลายมากนะครับผมทีเมื่อกี้
ปีที่แล้วจ้างแอดมินไปสามคนในการตอบแชททั้งตอกทั้ง
อ่า ทีเมื่อกี้ก็หกร้อยกระบอก
อืม
โอ้โห
หกร้อยก็บอกนี่ตั้งแต่ไม่ใช่ต้นฤดูด้วย
ใช่
ช่วงกลางๆค่อนๆแล้วใช่ครับค่อนๆมาแล้ว
ไปกลางๆเนาะ หกร้อยกระบอก
ประมาณสักสองเดือนเนาะ
เออ
ประมาณ
ครับผม
นั่นแหละ
ประมาณนี้นะครับผมก็เป็นงานไม้สวยงามงานไม้ประดู่นะ ตอนแรกเป็นชุดแรกเป็นไม้แดงแต่ว่าไม้แดงหายากนะผมเอาเป็นไม้ประดู่ไม้ประดู่จะจะคุณสมบัติดีกว่าไม้แดงหน่อยนึง
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ามันไม่คดไม่อะไรอะไรประมาณนี้แต่เรื่องความสวยก็ใกล้เคียงประดู่ก็มีลายสวยเฉพาะของมันเนาะ นะครับผมทุกกระบอกนะครับใช้ไกเซฟของเกษตรฮันเตอร์ถ้าท่านใดอยากจะได้ไกเซฟของเกษตรฮันเตอร์นะมี safe ทุกอันนะของเกษตรฮันเตอร์ทำนะ สี่มิลหรือสิบมิล ลูกไม้ไกลูกไม้ก็อะไรอย่างเงี้ยก็สามร้อยห้าสิบรวมส่ง ครับผมไปทางบวกสามสิบสั่งมาได้หรือว่าช่างอยากจะได้ครับช่างอยากจะได้ไกไปทำผ่าทำอะไรเพื่อลดต้นทุนอะไรอย่างเงี้ยก็ติดต่อมาได้ครับผมห้าตัวขึ้นไปมีส่วนลดนะครับผม สิบตัวก็จะได้ลดกว่านี้อีก
ลดไปกว่านี้อีกใช่ฮะ
ลดอีกอ่าร้อยตัวยิ่งลดอีกเออโอเคครับผมแบบท่านใดอยากจะสั่งก็จัดมาพวกพวก
<laughs>
accessory พวกอ่าจะเป็นแผ่นรองเลเซอร์
ครับผม
แผ่นรองก็มีนะผมก็มี เดี๋ยวเลเซอร์ผมจะดูทางตลาดทางเมืองนอกก่อนว่ามัน มันนั่นไหมเดี๋ยวจะสั่งเข้ามาอีกครับเลเซอร์นะเลเซอร์แบบชาร์จแบตนะ นะครับผมโอเค วันนี้เกษตรฮันเตอร์ก็เอาไว้แค่นี้ สวัสดีครับ